ก็ต้องขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ซึ่ง การที่มีการลงนามทำความตกลงร่วมมือกันระหว่างสองหน่วยงานนะฮะ คือทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเราถือว่าเป็นหน่วยงานที่ ให้ความรู้ให้หลักวิชาการ แต่หน่วยงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราเปรียบเสมือนเป็นหน่วยงานที่เราใช้ภาคปฏิบัตินำเอาวิชาการนี้ มาปฏิบัติเพื่อให้ เกิดผลสำเร็จตามที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการลงนามกันระหว่างสองหน่วยงาน คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และมหาวิทยาลัยศิลปากรในวันนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อยอดไปในอนาคตว่า สิ่งไหนที่เป็นภาคปฏิบัติที่ดีกระทรวงเราก็จะนำไปปฏิบัติ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องของหลักวิชาการ ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรก็ จะพยายาม สนับสนุนเพื่อให้ มีความรู้เอามาต่อยอดในการปฏิบัติให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ว่าเป็นการทำงานเป็นบูรณาการระหว่างสองหน่วยงาน ซึ่งจริงๆแล้วสองหน่วยงานอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เพราะกระทรวงเราคือการท่องเที่ยวและกีฬา แต่ศิลปากรเป็นหน่วยเรื่องของวิชาการ เป็นเรื่องของสถาบันการศึกษา แต่วันนี้เนี่ยเราก็ได้เอาสองหน่วยงานเนี่ย มา ลุกควบรวมกันในการทำงานร่วมกันเพื่อผลิต นะฮะผู้ปฏิบัติในเชิงวิชาการนะฮะเพราะบางครั้งการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะ ไม่แน่นเรื่องวิชาการ แต่วันนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยศิลปากรได้มาเสริมวิชาการให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้กับผู้ปฏิบัติของกระทรวง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผลสัมฤทธิ์ในอนาคต ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอนครับ